แล้วรู้ป่ะ300,000ได้อะไรโอ พ่อเนียมวัดน้อย
ใช่
จะเรียบเหมือนกันหมดถ้ายุคใช้การตีเนี่ยเอาแผ่นวางแล้วเอาทั่ง2อันเนี่ยประกบเอาแผ่นวาง2อันแล้วก็ตี แล้วตัด
ชัดเจนครับดอกนี้
แล้ววันนี้ ผมต้องบอกเลย ผมอะ ได้เช่าพระเมื่อเย็น ไอ้เจ้าแบงค์
โอ้โห สุดจริง
ตอนเช้าไม่อยู่ในกล่องแบบนี้นะ เนี่ยเรามาใส่กล่องให้ รู้ไหม ให้ทายว่ากล่องแค่นี้เท่าไหร่
หลักแสนแน่ๆกล้องเล็กๆ 150,000กล้องนี้ต้องมี150,000
คุณรู้ไหมกล่องแค่นี้
เท่าไหร่พี่
ผมซื้อเข้ามา300,000
โอ
300,000
้
แล้วมีอันนึงที่ผมเช่าแล้วผมตื่นเต้นมาก เพราะอะไรรู้ไหม ตะกรุดดอกเนี้ย ผมถามเพื่อนๆว่าเนี่ยตะกรุดหลวงพ่ออะไร
โอ้
ในนี้มีอะไรบ้างดีกว่า
โอ้โหปูสุก ตะกรุดปูสุกพี่คุณากร หลวงพ่อทองสุก โอ้
นี่
พอสนิท หรือเปล่า
ไปดู
พ่อแก้วเครือวัน
เวลาคุณเจอ ผงแบบนี้รักแบบนี้เป็น100 ปีนะ
ใช่ ปูยิ้ม
นี่ ผมจะบอกให้นะ ตะกรุดดอกนี้ ถ้าใครเคยเห็นตะกรุดดอกที่ผมใช้ ที่ผมได้มาแบ่งปันให้กับแฟนเพจ ในชุดตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพี่เน็ต NK ก็ได้ไป
คุกรักหลวงปู่สุขทีวีนิธิ ปูสุกปลาคองมะขามเท่าโอ้โห ดอกนี้ดอกเดียวก็เป็นแสนแล้ว
อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่า ผมเจอดอกนี้ผมขนลุกเลย
วันนี้เครื่องรางมาสุดเลยครับ
แล้วตะกรุดปูสุกดอกนี้คือตะกรุดพอกผง ตะกรุดพอกผงผงเนี้ยทำปิดตาได้กี่องค์อะ
โอ้ เยอะดิพี่ อันเบลอเลย
ฮะ ยังมาไม่ถึง
เก่ามาก ตะ
ไม่เห็น
กรุดกิ้งผงหลวงปู่สุข
กินเลยตรงเนี้ยมีรอดและรอดเลยอันหนึ่ง
ปู่สุขดูง่ายเลยครับชัดเจนอันนี้
นี่
โอ้โห
ต้องคนเคยเห็น แล้วรู้ไหมครับ ได้มาพร้อมกับอะไร
โอ้
ดูง่ายๆทั้งคู่เลยนะ
ตะกรุดพ่อเทียมแล้วก็สตา
เก้าจริง
นี่ แล้วคุณรู้ไหมครับ คุณดูตะกรุดทองคำดอกนี้
ทองเก่ามาก
สภาพแชมป์เลย โอ้โห
คุณรู้ตะกรุดทองคำดอกนี้
ช่วงนั้นมีเม็ดประคำปูสุกมาแบ่งด้วยครับ สุดยอดครับพี่ดอกนี้ผมจำได้ตอนนั้นมี3ดอกมีเซียนท่านหนึ่งพาแต่บอกไม่ใช่พ่อทองสุขเลยตีเก
ห้า
จานเลยได้เช่ามา
ใช่
ทองรักทองเก่าจัด เพราะเตรียมสร้างตะกรุดถวายรอเก้าไม่ธรรมดาเลย
เป่าเล่นป่ะ ตู้ทองคำเป่าเล่นก็แพงนะ
โอ้นี่ไม่ใช่เป่าแล่นนี่ปูสุก
นี่อะไรอ่ะ อุซุกโอ้โห
นี่ตะกรุดทองคำปูสุก
เหรอ โคตรหายากเลยเนี่ย
ผมจะบอกให้ เจ้าของพระไม่ธรรมดา
โอ้ เป็นล้านก็ต้องซื้ออาจารย์ชุดนี้แค่ทองแดงยังหาโคตรยากเลยนี่ทองคำสุดๆโอ้โห
สมัยก่อนทองคำหายากด้วยนะทองคำต้องเป็น
ผมบอกว่าผมเอาง่ายๆนะคุณดูนะงานทองโบราณนะเห็นป่ะเขาใช้การตอก ไม่มีการย้อนยังไม่มีการแกะลาย
เจ้าของเดิมเป็นเจ้าขุนมูลนายแน่ๆ
จริงจริงต้องเป็นระดับใหญ่โตอะถึงทำได้ทองคำมันอะ
แล้วตอกเป็นอะไรตาพระอาทิตย์
โอ้ทองเก่าเก่าดูง่ายเลย
ทองสีสุกเก่าจริง ปูสุกทองพี่เฟื่อง
ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าเจ้าของเก่าเขาเป็นใครอะ
ต้องเป็นระดับคุณนะผมว่าเป็นระดับคุณ
ไอโอ
ฮะ ถ้ามีทองคำมาทำ
เอาเรื่องจริงนะ
อ่ะ
แล้วไม่อยากคิดว่าตะกรุดแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่ ลูกหลานกรมหลวงไม่น่าจะมีอ่ะ
จริงต้องเป็นระดับใหญ่โตแน่นอน
จริงๆ ต้องขนาดนั้นเลยแหละ
หายากแบบเนี้ยสุดๆอะ ทองคำสุดๆเนี่ย
ผู้ดอกนี้แล้วรู้บอกว่าเขาใช้ยังไงแบงค์
อืม
ตรงเนี้ยนะเป็นปอกที่รัด และ ข้างในเนี่ย เป็นคล้ายๆกับกิ๊บดำอะ
อืม
สอดเข้ามาแล้วก็แบะปลายออกสองข้าง ข้างในนี้เป็นเส้นทองนะ
อืม
นี่ ทองสีแบบนี้เนื้อละเอียดแบบนี้สีสุกแบบนี้กี่ปี กี่ปี
โอ้โห ใช้เวลาเป็นร้อยปี เป็นร้อยปี
ทองแบบนี้คือทองโบราณถ้าเกิดว่าคนนะ ที่เคยเห็นทองโบราณจะรู้ครับ โอ้นี่ แล้วผมถามว่า300,000เสียดายตังค์ไหม
ไม่
แล้วรู้ป่ะ300,000ได้อะไรโก พ่อเนียมวัดน้อย ได้พ่อเนียมวัดน้อยด้วย นี่ แพงไหม โอ้
แพง
เอา
ตะกั่วที่เกจิ คนแรกสร้างก็คือพ่อเนียม
เสียนแหลมพ่อเนียม ต้องบอกว่า เสียนแหลมพ่อเนียม เสียนโล้นเสียนแหลมงบน้ำอ้อย คือยอดนิยม
พ่อเนียมเลยล่ะครับ หลายหลายแสนโชคดีโอ้โหได้เห็นก็มีความสุขครับ
ต้องเขียนละ
บอกพ่อเนียมเลยเหรอ
ต้องเขียนราคาใส่มือครับ
หลักแสนครับเสียนแหลม พระยอดนิยมในตำนาน
ต้องเขียนราคาใส่มือ
นึกว่าจะไม่ได้เห็นเสียนแหลมพ่อเนียมแล
โอ้ย้
ว
ต้องมี200,000 250,000ได้เป็น10 ปีละของไม่มีแล้ว
ใช่ โอ้โห อาจารย์พ่อปานบางนมโค
ถูกครับก็ท่าน้ำที่วัดน้อยยังมีคนไปตักน้ำไปทำน้ำมนต์อ่ะ
ขึ้นชื่อพ่อเนียมก็นิยมแล้วครับ
เสียโล้นเสียแหลมงบน้ำอ้อยคือพิมพ์หลัก 2-3 แสนพระแบบนี้คือมีแต่ชื่อแต่ไม่มีของให้เห็นแล้ว
แสนขึ้น เดี๋ยวหัวร้อนครับ
โอ้ย 2-3 แสนยังไม่มีของให้เห็นเลยและอันนี้สวย
โอ้โห
ใครที่รู้ราคาบางท่านนะเคยเช่าพระที่อื่นอยู่ก่อนแล้วก่อนจะมาที่นี่นี่ได้เห็นแบบนี้นี่
แพงกว่าปูสุกก็เพราะเนียมนี้แหละครับ
แพงกว่าสิ
ตะกั่วที่แพงที่สุดของสุพรรณเสียแหลมพอเนียม
ระดับอาจารย์ใหญ่
อันดับหนึ่งตลอดกาลอาจารย์ใหญ่ของจังหวัดสุพรรณ
โอ้เอา นี่
2 นาทีพี่มานะ จัดเลยครับ2 นาที
โหพ่อเนียม ผมต้องบอกว่า พระเครื่องหลวงพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีพิมพ์ยอดนิยมเสียนโล้นเสียนแหลมงดน้ำอ้อยนี่คือพระในตำนานที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นนะ ออกมาหมุนเวียนแล้วพระแบบนี้มีความต้องการแต่ไม่มีของเขามูลค่าเพิ่มทุกปีครับ
ประมูลเลยอาจารย์2 นาที
ชมก่อนชมก่อน
เนื้อนมนิยมสุด โอ้โห
ชมก่อนชมก่อน เข้าใจง่ายไหมชมกันก่อน ชมกันก่อน
หายากครับหล่อเต็มองค์ สวยส่องให้ผมเก็บพับจำหน่อยได้เห็นครับบุญตาแล้วครับเนื้อวัสดุอยู่ในแนวปิดตาวัดหนังครับผม
ต้องวัดหนังก็ต้องเป็น100 ปีก็ต้องแบบพ่อเนียมนี้ล่ะ
พอเนียมต้องเนื้อนี้ เนื้อเดียวกับ
พอแก้วเครือวันกันเนี้ยประมาณนี้ล่ะ
งบนำอ้อยก็เนื้อนี้
อันนั้นต้องใช้อยู่แล้ว
สวยสวย
2 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก50,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 50,000 บาทครับเปิดแรกครับ
โอ้โห ต้องบอกว่านี่พระเครื่องหลักแสน หลายหลายแสนของเมืองสุพรรณและของประเทศไทยครับพ่อเนียมวัดน้อย รูปถ่ายท่านถ่ายไม่ติดนะภาพที่ท่านถ่ายก็มรณภาพปางสายญาติ นี่
300,000ไว้ข้างหลัง
300,000นี้ต้องมี10 ปีแล้วนะ
มาเดียว17,000 บาทครับราคาสุดท้าย เก็บ ได้ต้องเอา
ผมต้องบอกพ่อเนียมวัดน้อย ประกันแท้ให้ตลอดชีวิตอย่างเงี้ย เราไม่ได้เจอมาโอ้โหเป็น10 ปีครับ คุณดูรายการผมมาคุณไม่เจอหรอกพ่อเนียมนะถ้าพิมพ์ยอดนิยมก็คือเสียโล้นเสียแหลมงดน้ำอ้อย
มาที่65,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ยังไม่ได้ครึ่งองค์
มาที่70,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
คุณไปดูดิ
ภาพแบบนี้ส่งคุณค่าตลอดการหายากเชียร์พี่จุไทยครับ
ถ้าเทียบกับใหม่ๆ
ครับ
นี่กับเก่าๆตะกั่วแบบนี้เทียบกับพ่อแก้วเครือวันเทียบกับปู่ยิ้มต้องเหมือน
มาที่ 70,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 80,000 บาทแล้วเหนือสุดครับแต่ไม่ต้องคิดดูดีมีเสน่ห์ อยู่ที่ 80,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่ได้พระหรอก แต่ก็ นะถูกเกินไปจนชนิดที่เรียกว่าไปลด คุณค่าพระยอดนิยมเขา
มาที่ 80,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 83,000 บาทครับ มาที่ 83,000 บาทแล้ว เก็บได้เก็บเลยครับเชียร์เชียร์เชียร์มาที่ 85,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ถ้าพ่อเนียมราคาหลักหมื่น
โอ้โห
ให้หลังจากเนี้ย ผมหาไงก็หาไม่ได้อะ
มาที่ 100,000 บาทที่พี่ดาวแก้วศิลาครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 100,000 บาทที่พี่ดาวแก้วศิลาครับ ปิดไปที่พี่ดาวแก้วศิลาครับ 100,000 บาท ถ้วนโอ้โห
คือถ้าผมไม่ได้พระ นักสะสมยุคเก่าผมไม่มีทางที่จะได้ ทุนราคานี้มา
โหดูง่าย
ครับพี่กาหาร นี่
สุดยอดครับอาจารย์ พี่ดาวแก้วศิลา
อ่ะโอเคมา
ขอตะกรุดปูสุกด้วยพี่ฤทธิ์ที่ลงเฟือง โอ้โห
พี่ฤทธิ์ที่ลงน่าจะได้ไปดอกหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมพี่ฤทธิ์ได้ไปดอกหนึ่งใช่ไหม พี่ฤทธิ์ที่ลงน่าจะได้ไปดอกหนึ่งนะตอนนั้น ปิดไปเท่าไหร่ครับ
ปูสุกบ้างได้ครับพี่ FC จากปทุม ปิดไปเท่าไหร่ครับพี่เฟื่อง กี่แสนแค่นั้นแหละ
ตอนนั้นพี่ฤทธิ์ที่ลงปิดไปเท่าไหร่
180,000นะพี่ ใช่ไหม18แหละ
โอ้นี่
อ๋อ180,000โอเคครับใช่ครับ180,000ครับพี่
ดอกเนี้ยถ้าตอนนั้นจะมีอยู่ที่พี่ฤทธิลงค์จะมีอยู่ที่พี่ธนชิตจะมีอยู่ที่พี่เน็ต NK เหมือนกันไหม
ดูง่ายนะต้องความเก่า
เก๋เพิ่มให้100,000
เพิ่มให้ล้านไปเลย
อโยเพิ่มให้ล้านหนึ่งก็ได้เลยนี่ถ้ารักแบบนี้ผงแบบนี้
รักแดงด้วยป่ะ โอ้โหอันเนี้ยใครมีตังเก็บไปเลยนะครับ
สะใจครับรักแบบนี้ ตอนแรกผมมองนึกว่าปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
แอดมินแล้ว เอาที่บ้านมายัง
พี่ก็ขอทองคำด้วย
ฮะ
พี่ก็ขอทองคำด้วย
ดอกเนี้ย ผมแบบเดียวกันเนี่ยผมใช้อยู่ ถ้าทองคำดอกนี้
โอ้โหพี่
ตะกรุดดอกนี้ตะกรุดปู่สุขนี่ผมไม่สงสัยเลยครับเพราะทองแบบเนี้ย เนี่ยถ้าใครเคยเห็นทองเก่าเนี่ย
เป็นผมต้องรีบปิดให้ครับรับประกันกันขนาดนี้โอ้โห
นี่
ลุยครับทองคำ
นี่ ผมบอกนะ งานแบบนี้คืองานสมัยโบราณโบราณเลยนะทองโบราณนะถ้าใครเคยมีทองโบราณที่บ้านจะรู้เนี่ยเขาจะสุกเขาจะเป็นเม็ดแบบนี้นวลแบบเนี้ย
200,000จะจบหรือเปล่าดอกนี้
ผมประกันการันตีเป็นปู่สุขให้ด้วย
ทองคำจะจ่าเลยพี่ดูง่าย โอ้โหสวยโพดโพดถ้าต้องขับลงมาไหลแตกประเมินค่าไม่ได้
โหนี่ครับ 15.35 บาทฟา บาทกว่า
หายากกว่าองค์เข็มจะพูดถึงนะผมบอกให้ทองคำเนี่ย
เผลอๆมีดอกเดียว
หายากครับ
ผมจะบอกให้เผลอๆมีดอกเดียว แล้วถ้าทองคำโบราณต้องแบบนี้ เอาเนี่ยเก่ากว่าทองคำพ่อเดิมเห็นไหมล่ะเห็นไหมทองคำพ่อเดิมนี่ยังบางๆเพราะมีเครื่องรีดแล้ว ยุคก่อนใช้ตี ยุคก่อนนี่ใช้ตีนะครับใช้นะแผ่นโลหะเรียบสองอันที่เรียกว่าทั่งอ่ะแล้ววางแผ่นไว้แล้วตี นี่จะเป็นตะกรุดตีถ้าเป็นยุคของพ่อเดิมนี่รีดละจะบางๆ
1 บาทโห ทรงคุณค่า ผมว่าต้องเป็นของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแน่ๆ
ถ้าได้ทองคำแบบนี้ไม่ใช่คนธรรมดาหรอกครับ
เปอร์เซ็นต์ 99.99 โอ้โห
โหคืนนี้ กับตะกรุดปู่สุขดอกนี้
โหถ้าเป็นบาทคูณทองไป30 เท่าใครมีเงินเหลือ
ไม่หรอกครับ
นะครับ
เอาว่า วัตถุมงคลที่สร้างด้วยทองคำใน100 ปีที่แล้วผมบอกคุณเลยประเมินค่าไม่ได้
คนธรรมดาสร้างไม่ได้100 ปีที่แล้ว
คนธรรมดามีไม่ได้ นี่ทองคำอ่ะเมื่อเป็น100 ปีที่แล้วก็บอกชาวนาตายแล้วเกิดแล้วตายยังไม่ได้เห็นทองคำแล้วหน้าตาเป็นยังไง
ไม่เห็นแน่ไม่มีหรอกโห แค่เข็มขัดนาคนี่ก็ถือว่ารวยจัดๆแล้ว ทองคำโบราณจะครับคือนมเขียวแบบนี้แหละไม่บอกช่างหลอมดีกว่า <laughs> ครับพี่สุโขบอกปิด 70,000
เนี่ยเราเห็นลายแบบนี้ไหมเนี่ยลายแกะนะ
เหมือนที่ตอกมีดนะครับพี่
ที่ตอก
เกี่ยวกับช่างพวกนี้ของพวกนี้
เนี่ย
โอ้โบราณโบราณ สุดๆเลยครับแบบนี้
โอ้ถ้าพลาดดอกนี้ไปก็ไม่ต้องหาแล้วครับเพราะว่ากี่ปีแล้วที่เจอดอกแรกทองคำ
เห็นทองแบบนี้แล้วนึกถึงพระชัย99เลย
โอ้ผมว่าสงสัยมีเงินหาของนี้ไม่ได้นะ
ข้างในมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ ก็เป็นตะกรุดทองคำนี่แล้วเขาก็สอดแกน
เนื้อ นี่ โอ้โหสุดจริง
เนี่ยแบบโบราณเนี่ย แล้วก็ปิดท้ายไว้ใช้
ต้อง มีไม่เกิน3ชิ้นเล่นกับผมได้
ผมเอาว่าในเห็นอันแรก ถ้าตะกรุดปู่ยิ้มตะกรุดปู่ยิ้มทองคำก็เนื้อนี้
เนื้อนี้ใช่
เนื้อนี้ตะกรุดปู่ยิ้มทองคำก็เนื้อนี้อันนี้ใช้การตีไม่ได้ใช้การรีดครับ
ต้องหลักล้านพี่สุทิน ทรงคุณค่า
2 นาทีอ่ะ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว
ไปดูกัน นี่ อันนี้ราคาพ่อเนียมเมื่อกี้
มาแล้วครับเปิดแรก
นะ
55,000 บาทเวลาเดินแล้ว
อันนี้ราคาพ่อเนียมเมื่อกี้
มาที่ 70,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ต้องบอกว่าใครที่ได้ตะกรุดนะปู่สุขทองคำดอกนี้ไปใช้นะ แล้วเป็นองค์ดาราหน้าไหลผมด้วย
มาที่ 70,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับประเมินค่าไม่ได้ 300,000 แน่ๆ 300,000 แน่ๆอยู่ที่ 80,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 81,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ เขียนราคายังครับ
เขียนแล้วผมบอกคุณให้นะดอกเนี้ยเซียนพระไม่มีใครเขาขายหรอกครับเขามีแต่เอาไว้ให้คนจดจำว่าดอกเดียวเนี่ยอยู่กับใครไม่มีทางที่คุณจะไปเอาทองมาทำให้เป็นทองโบราณแบบนี้ได้แล้วดอกนี้นี่มาคู่กันกับคุกลัก นี่แล้วดอกนี้มาคู่กับคุกลัก
โอ้โห โอ้โห ราคาสุดท้ายมาที่ 81,000 บาทมาที่ 83,000 บาทมาที่ 84,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 90,000 บาทแล้วมาที่ 91,000 บาทครับราคาสุดท้าย
แสนสองแสนยังไม่แพงเลย
อยู่ที่ 91,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่มี ดอกเนี้ยนะ ใครที่ได้ไปใช้ติดตัวนะผมเอาว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยทำอะไรเผลอๆรวยไป100 ล้าน
ใครได้ดอกนี้ไปเป็นตำนานคนต่อไป ขอจนอาจารย์ยอมแบ่งสุดยอดอยู่ที่ 91,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ถ้าราคาที่ใส่อยู่แบบนี้ผม นะฮะ
สวยเด่นมีประกายบารมีจับของกรมหลวงหรือเปล่าครับ
สมัยก่อนเขาจะตีนี่
โอ้โห
ใช้การตีเพราะสมัยใหม่รีด
ทองคำยุคเดียวก็เรียกทองคำผู้เยี่ยมวัดนั่งรอห้าสร้างครับ
ใช่อันนี้ต้องทองคำยุคเดียวกับตะกรุดหลวงพ่อทาสปู่ยิ้ม
คนโบราณใช้ลิ่มยึดบ้านตะกรุดดอกนี้ก็คงให้เห็นดอกแรกใช้ทองแดงยึดกลางล็อกไม่ให้หลุดหาย อยู่ที่ 95,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่
เท่าไหร่นะ
95,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ปิติอิสระพงศ์นะครับ 95,000 บาทครับ มาที่ 96,000 บาทแล้ว
เด็ดเสียงเครื่องรางเราถือที่สุดแล้วอาสอน
โอ้พี่อยู่ที่ 96,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 96,000 บาทแล้วต้องหลักแสนแล้วอยู่ที่ 96,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 96,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 96,500 บาทที่พี่มานะสัจจะสนธิครับ อยู่ที่พี่มานะสัจจะสนธินะครับ 96,500 บาทครับ ปิดไปที่พี่มานะสัจจะสนธินะครับ 96,500 บาททวนโอ้โหพี่อ้ำมา 965ไม่ทันพี่
โอ้ยที่ลงมาไม่ทัน
อานิรุตมา 96,000ไม่ทันพี่เฟื่องมา100,000ไม่ทันครับ
พอเนียมแสนอันนี้แสน
ข้อคู่
ดอกนี้แสนตาย
ด้วย
ไม่มีกำไร ผมบอกเลยนะว่าตะกรุดดอกนี้คือตะกรุดในตำนานแล้วท่าน ตะกรุดดอกนี้อยู่ที่ใครก็แล้วแต่นะ
แล้วขายทำไมอ่ะ
คือใช้อยู่กับใครก็ต้องตีเป็นล้านแล้วไม่ขายด้วย
ยิงไม่ขายเลยนะไปหลงคารมใครเข้าแล้ว
ใช่
ใครได้สิทธิ์นี้
พี่มานะสัจจะสนธิครับ
พี่มานะดอกนี้ประเมินค่าไม่ได้เลย ตะกรุดทองคำเพราะเงินยังดอกเป็นแสนเลย
ใช่
ตะกรุดทองคำเพราะกลัวยังดอกหลายหลายแสน
ใช่
ทองคำ100 ปีคือแบบนี้ แล้วผมบอกเลยนะใช้การตีนะ ถ้าเป็นยุคสมัยยุคหลังใช้เครื่องรีด
ใช่
จะเรียบเหมือนกันหมดถ้ายุคใช้การตีเนี่ยเอาแผ่นวางแล้วเอาทั่งสองอันเนี่ยประกบเอาแผ่นวางสองอันแล้วก็ตี แล้วตัด
ชัดเจนครับดอกนี้ใช่ครับอาจารย์
โอ้โห รับได้ไม่รับได้พี่มานะดอกนี้เป็นองค์ดาราอยู่ในหน้า YouTube หน้าเฟซ หน้านะ TikTok อยู่ทุกที่ ดอกนี้แล้วเป็นดอกเดียวแล้วไม่มีทางที่จะเอาทองคำมาทำให้เป็นทองคำโบราณแบบนี้ได้
ใช่ ยินดีด้วยครับพี่สุทิน
พี่มานะ ขอจากใจละ นะ ผมขอ100,000แล้วกัน เท่ากับดอกเนี้ยข้างหน้าที่ผมเหลือ100,000เลยนะ นี่คือราคาที่ผมเขียน เนี่ย
ยินดีด้วยครับพี่มานะ
ทำใจไม่ได้จริงๆ ถ้าพี่มานะบอก100,000ได้กดโอเค3ตัว
ถ้าอยู่กับคนอื่นตีเป็นล้าน
โหผมว่าดอกนี้คือจะตีล้านก็ไม่น่าเกลียดตี2 ล้านยังไม่น่าเกลียดเลยครับ
ทรงคุณค่าจริงๆ
ผมขนลุกเลยนะจริงๆเนี่ย เวลาเราจับอะไรที่มีพลังนะ
ใจถึงทั้งคู่
โอ้พี่มานะ
สุดยอดสุดยอดครับ
ดอกนี้ เดี๋ยวไปให้ช่างภาพถ่ายไว้ให้ผมเลย
พี่เข้าสลาสิผมขอนะพี่อ้ำ
<laughs>
อาจารย์ใจสุดๆครับในมือยังถูกไปด้วยซ้ำ